อยู่กับผมเอง ลูกค้าที่แสนใจดี วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตเอาตัวรอด มีเจ้าที่มาแล้วและผมไม่ตรวจสอบเพราะว่าผมเป็นเจ้าที่เลย ตบ <coughs> ตบหน้าเลย ผมคือเจ้าที่ใหญ่ แต่ว่า ยังสอบไม่ผ่านสักที ผ่านอยู่นิดเดียว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาตรวจสอบว่า พนักงานที่นี่นั้น มีปฏิกิริยาอะไร หรือเปล่าปฏิกิริยา เราก็จะ บินได้ ถ้าเกิดเห็นตัวอะไรบินได้นั่นแหละ จะโพสต์แม่งเลย ไม่โพสต์ธรรมดาเว้ยโพสต์ลงโซเชียล โซเชียลว่ายุงกัดวะ ไม่เป็นไร แล้วก็จะโพสต์แบบดังๆไปสองคนนี้จัดการเอาอีกคนนึงหายไปไหน อีกคนนึงหายไปไหน เอาอย่าอีกคนนึงหายเบาเสียง เบาเสียงที่สุดเลย เอาอีกคนนึงหายสงสัยไปตายกับหลวงพ่อโต แล้ววันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตเอาตัวรอด ที่ห้างที่นรก ห้างนรกดูปากห้างนรก แล้วเราจะสอน ถ้าเกิดใครยังไม่เล่นถ้าเกิดใครอยากเล่นก็นี้ได้ครับ โอ้มีโดนัทด้วยอ่ะโอ้โห โดนัท เดี๋ยวเราขอกินพิซซ่าก่อนโอ้โหเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อน เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนเกมนี้ถ้าเกิดอ้อไม่ใช่ เห็นไหม ไม่ได้พูดแต่ว่าไฟดับก่อน ไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบาเสือ เร็ว เอา ตัวมันบั๊กตัวบั๊กตัวบั๊กไม่ตัวเข้าบ้านไม่ อ้า เพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนวะ ไอ้ไหลไอ้เด้อไอ้ไหลเด้อ เข้าบ้าน เยี่ยบ่เยี่ยบ่เยี่ยบ่เยี่ย เท่โหว่ะ ในการวับที่สุดไอเทค การวับอีกรอบ วับเลย นี่คือการวาร์ปที่ผมนั้นวาร์ปไปบิตินะ จะดูมิติที่ โอ้ยบักน้อย อย่ามาที่นี่ไอ้น้อย โอ้เพี้ยนยา เอาเพื่อนแตกอ้า เพื่อนตัวแตก ไอ้ ที่นี่ไม่ปลอดภัยที่นี่ไม่ปลอดภัย เออ เออ ไปมันให้ยับ เออ เออ เออแต่ไม่ยับ เออตัวต่อยยับ ต่อยตัวให้ยับเลย Healing Healing บอ Healing ช่วยด้วย เอาติดเอาติด Healing Oh my god น้ำไม่งกูที อี เกือบตายแล้วตู คนไทยใจดีไหนบอกว่าคนไทยใจดีไง อันนี้คนชั่วใจดีอะ อ๋อคนนี้คนไทยใจดี คนไทยใจดีจะตายแล้วเอ๊ะแกถ่ายรูปไป ถ่ายรูปไป ถ่ายศพคนตาย อ้าวไม่เอาไม่อยากถ่ายรูปเสร็จอ้าวเอาถ่ายรูปไปตอนนี้ เจอคน เออมีอารมณ์ว่ะพอเจอคนมีอารมณ์ไปตัว เลือดเต็มด้วยอ่ะ โอ้ยเอาว่าเอาว่า ตอนนี้กำลังวิ่งหนีไปหลบที่ลุงตู่ ใช่สถานที่ ลุงตู่ นี่หิวยัง ฮิซาเมลทิ้ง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 เร็วแล้วก็อ้า โอ้ my god oh my god หิวนิ่งหิวนิ่ง หิวนิ่งหิวนิ่ง เออหิวหิว เราต้องทำอย่างนี้ ให้เนียน โอ้โห โอ้ย หิวนิ่งหิวนิ่งหิวนิ่ง ไอตอนนี้ นี่ไงไม่มาทำอะไร เข้ามาได้ แตกแล้ว กูจะแตกกับแตกไอ้ว่า เกือบแตกกูแตก ยังไม่แตก แต่กูจะเอาเลือด อ้า ยืดแตก โอ้มันไกลก็ได้เดี๋ยวกระตุกขาก่อน เต็ง โอ้เรื่องใกล้มา เอ้ยเจอบ้านเจอบ้านเอ้ยเจอบ้านว่ะเจอบ้านว่ะ เจอบ้านว่ะแต่ไม่มีทางขึ้น โคตรสุดยอด โอ้มีใครไหมครับ โอ้บ้านที่สูงเว้ย ไม่สูงมากแต่ว่า พอก็จะกระโดดได้ สูงแค่นิดเดียวเองอ่ะ อุ้ยไม่เลย ไปตอนนี้ แม้ใครเก็บนอนน้ำไปแล้ว อร่อย แล้วก็ ขึ้นนี่อย่างนี้ เอา แล้วขึ้นยังไงวะมันมีชั้นสองว่ะอู้ อาหารเพียบ อุ้ย ไอ้ไหล ไอ้ไหลไอ้ไหล ไอ้ไหล ไอ้ไหลไอ้ไหล โอ้อร่อยอร่อยอร่อยเลยอร่อยเลยอย่างนี้อร่อยเลย เฮ้ยมีทางขึ้นด้วยนี่หว่าตัวโง่ตั้งนาน
แชร์แชร์ นี่พี่แชร์แล้ว
โง่ตั้งนาน ไอ้จิ๊บ โอเค
แชร์ให้กลุ่มเรา
โอเค The cave K K
ผู้ติดตาม2 คน
K โอ้ damage 19ไม่แรงนี่หว่า ไม่ต้องขึ้นหรอกเราอะไม่ต้องขึ้นเลย โอ้ โอ้ไม่ ทางขึ้น กดดิ นี่ ขึ้นนิดนึง เพื่อเอาบันได เกือบถึง ถึงแล้ว ได้ เอ้ยวะ จะเป็นยังไง เอ๊ะ จะวางกางเกงมันลงมาไม่ลงมาไม่ลงมา เดี๋ยวขอนี่ เอ้ย ฮิลลิ่ง บ้า อ่ะ วันนี้ผมก็จะจบคลิปยังไม่นาน นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมี EP ที่2เลยครับ EP ที่2เลยครับ บ๊ายบาย